ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ น้องนะ <laughs> สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ โอ้ อาจารย์ระบีเสร็จแล้วครับ เถ้าแก่ก็แซะแท็กนะพี่น้อง เฮ้ย เพิ่งแต่เติม ឡើងចូលទៅក្នុង មែនវាប្រើបុកទេ ហ៎ យកអាដើមខេងនៃប្រទេសមូ អាដើមខេងអាធំហ៎ เถ้าแก่แรงดีครับ แต่คือว่าเถ้าแก่แรงดีครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม
มาดูเด็กอาจารย์บีกันครับ
<laughs>
เด็กอาจารย์บีกำลังแคะดินอยู่
<laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องเอิร์ธสายจกด้วยครับ สวัสดีครับ